ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมกันด้วยเนาะ ก็วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ วันนี้เราจะมา fight กันนั่นเอง fight กันยังไงก็จะใช้ชื่อว่า ZO นั่นเองนะ เราวันนี้ไม่เล่นเล่นกับใครเนาะ ก็ไม่ได้ fight กับคนอื่น แต่ fight กับคนในเกมนี่แหละ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันก่อนเนาะ ก็คือ มันเป็น fighting game คือการสู้กันนะ แล้ว control เนี่ยหรือ shift lock เป็นการแบบว่าแบบทำให้ตัวเรามันล็อก เพราะว่าหันไปทิศทางไหนเราก็จะตัวเราจะหันไปด้วยเนาะ โอเค LMB ก็คือ คลิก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 ซ้ายนะครับ แล้วก็ RMB แปลว่าคลิกขวาเนาะ เป็นการบล็อก ส่วน R แปลว่า dash dash ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่ว่า F เนี่ย แปลว่าคลิกคลิกนะ เป็นการเตะอะไรอย่างนี้เนาะ เป็น guard break นั่นเอง คือพอเวลาเรา RMB กำลังบล็อกอยู่ใช่ไหม เราสามารถใช้ F หรือ R เพื่อเป็นการ guard break ได้ ซึ่ง guard break คืออะไร คือการ ปลดออกจากการบล็อกของผู้เล่น ดีใช่ไหมล่ะ อันนี้คือการอัปเดตใหม่ของมันนะ แต่ว่า เพราะว่าตอนก่อนหน้านั้นอ่ะ มันจะใช้ยังใช้ไม่ได้ ยังไม่ค่อยมีใครใช้ แต่เดี๋ยวนี้จะใช้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย ซึ่งโซนเนี้ยเราจะมาเจอกับกราฟิกดีๆ นั่นเอง ซึ่งนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันก่อนกันเลยดีกว่า ไป ไปเลย ไปโหลด ตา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 โอเค ไปไปไป ก็ ประมาณนี้นะ จะเป็นโซ ไม่เขียนไอตัวอักษรญี่ปุ่นเนาะ ก็จะมีความ lag ๆนิดหน่อยเพราะว่ากราฟิกโคตรดี จะบอกให้ใครเล่นที่ฟินมาก ถ้าเติมกราฟิกก็ไปอีกโอ้ เกมนี้นะครับ เขามีให้ setting ด้วย ซึ่งการ setting เนี่ย เดี๋ยวบอกไปก่อนเลยเนาะ โอเค ซึ่งเกมนี้มีเนื้อหานะคะ เป็นที่ เกมนี้มีเนื้อหาที่ มีเลือดนะ ถ้าใครกลัวเลือดก็ อย่านะ อย่าไปกดเปิดมันนะ ให้มาที่ setting นะ เลื่อนลงหาที่เดี๋ยวกันนะ นี่ blood คำว่า blood นะ วันนี้ผมจะไม่ใส่ blood นะ เพราะว่า น่าจะติดเหลืองอยู่ โอเค คือ blood เนี่ย แปลว่าเลือด อันนี้นะ แปลว่าเลือด ก็อย่าไปเปิดเชียวนะ ถ้าใครกลัวเลือด คือจะกรี๊ดแตกเลยอะถ้าเจออะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกมั้ง อันนี้ hold rotation นะ ไม่เอานะ เป็นการหมุนหัวนะ อ่ะหมุนหัวแบบว่าบอกพลละตายเราจะหมุนหัวอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ ไม่เอาเพลง อันนี้ขอเป็น R ก็แล้วกัน โอเค ถ้างั้น เรามาเริ่มกันเลยนะ โอเค ซึ่งนะครับเราจะมีลักษณะแบบนี้ตัวเราละคร ซึ่ง ถ้าเราไป setting กันอีกแล้วเนี่ยลองไป setting กันอีกก็ มันจะมีอันนึงที่มันเขียนว่า Head Location เนาะเป็นการหมุนหัวบอกว่าไม่ใช่พอเวลาตายหรอก อันนี้ พอเวลาหมุน นี้อ่ะมันจะไปตามกล้องเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าเรากดปิดเป็นหัวของเรามันจะไม่ได้ไปตามกล้องถ้างั้นขอเอาสมจริงก็แล้วกันเนาะ โอเค พอเวลาเราจะเริ่มนะครับเราจะไปตรงนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะ แถวๆนี้มันรู้สึกเหมือนหลอนๆยังไงไม่รู้นะ โอ้ยนี่มันอะไรอ่ะ ว้าว มันเป็นร้านหมาเนาะ โอ้ สุดยอดอะไรเลยเนี่ย นากิน นา อะไรวะเนี่ย นากีนาตะเนาะ ไว้ อ๋ออันนี้เป็นการปลานะเป็น ปลาแบบ ปลาไปไกลๆเนาะ อันนี้คาตานะ อันเนี้ยเขาบอกว่า จะเป็น อ๋อโอเค อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็นแค่ร้านแบบว่าร้านขายของอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าไอ้พวกดาบอันนี้นะ ดาบพวกนี้ก็น่าจะหาได้ตามเนาะ หาได้ตาม เกมเนาะ คือของพวกเนี้ยของฟรีนะจะบอกให้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าอันนี้คือสถานที่เราอยู่สถานที่สุสานครับผม <laughs> สุสาน ก็อยากอันนี้คือให้กด E นะกด E ไม่ต้องกดค้างโอเคเราเริ่มมา อู้ อู้ อันนี้มันจะเป็นยังไงอุ้ย เอาหัวอุ้ยแหลกเกมแหลกโคตรอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เกมลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้ แต่แล้วเขาก็จะนิ่งๆแบบนี้แหละ ก็ระวังกันหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าเขาเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาเนาะ โอ้เกมแหลกมาอีกแล้วอุ้ยคนนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วกันมาตรงไหนมาเอ้ยนี่มันลุมหนึ่งนี่หว่า สองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งมันเป็นไปได้เนาะมันสองลุมหนึ่ง อยากเปลี่ยนดาบใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นคาตานะใครอยากเปลี่ยนดาบก็มาตรงนี้มาที่นี่เลยกด E เปลี่ยนดาบแหละ นี่ นางกิตะ โอ้ยเรียกยากเหลือเกิน ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อช็อปก็ได้มั้ง สวัสดีครับคุณไหมเจอกันอีกแล้วนะครับ นี่เจอกันทุกที่เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โอ้ พาไปไหนอะ อ๋อภูเขาไฟ อ๋อ อ้าวเจอเพื่อนเล่นละมาเจอเพื่อนเล่นละ <laughs> มาเจอเพื่อนเล่นกันสองคน เอาสู้กันเองสู้กันเอง เราป้องกันมันไว้ก่อน แล้วเกม lag คือเกมเรามันจะ lag มากๆเลยนะ เพราะว่าเราไปเปิดไอ้ manual มาดิ auto optic สวยมาก คือขนาดปิด auto ไปปรับ automatic แล้วนะ คือมันยังสวย ภาพมันสวย คือภาพโคตรสวย บอกเลย ใครชอบกราฟิกดีๆนะ รับรองไป create private server แล้วไอ้นี่ได้เลย เชิญไอ้นี่ได้เลยนะครับ ชิวๆครับผม ไม่ต้องหยิบดาบอะไรทั้งนั้น อู้ private server หรือจะเป็น VIP server ก็ได้ แต่ว่าไม่รู้มันใช้ยังไงอ่ะ ปัญหาของหนูนี่แหละ เอาเหรอ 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 คือการเล่นเนี่ย การเล่นของเกมนี้คือว่า ถ้าเราตีดาบพร้อมกันแล้วเนี่ย คือมันจะตีกันแบบนี้ แต่ถ้าเราบล็อกแล้วเนี่ย บล็อกมันจะเสียเลือดแค่นิดเดียว นิดเดียว เน้นว่านิดเดียวเนาะ โอ้ โดนแบ็คหลัง โอ้ look out point เอามากันอีกแล้ว มากันแล้ว มากันอีกแล้ว มากันอีก อ่ะ ท่านผู้ชมดู จะให้ดูนะ เราอยู่อันดับที่5 เราอยู่อันดับที่5ของเซิร์ฟนี้นั่นเอง นะ ก็เป็นถือว่าเรื่องที่ดีอยู่นะ ติดอันดับ5 top นั่นเอง หรือ6 top หรือไม่ก็ทั้งเซิร์ฟนี้ top มั้ง <laughs> คือคนส่วนใหญ่อะเข้ามาเซิร์ฟหนึ่งอะมันจะมีคน top top ทั้งนั้นเลยนะ เป็นแบบว่า1,000 2,000อะไรก็ไม่รู้ อะไรของมันวะ <gasps> ก็ แนะนำอย่าไปหาเรื่องคนอื่นกันละกันเนาะ บล็อกอยู่บล็อกอยู่พี่บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่ โอ้ พี่คุณพี่ครับหนูบล็อกอยู่หนูไม่ได้ทำอะไรคุณเลย <laughs> คือคนเขาก็จะโจมตีเราก่อนเนาะแบบว่าเป็นการหาเรื่องกันก่อน <laughs> I believe I can fly โอ้ คือแนะนำว่า อย่าเล่นเพราะเกมนี้ยากจริง เกมนี้บอกเลยว่ายาก คือยากเพราะอะไร คือ หนึ่งเลย ดาบต้องแม่น ดาบอะไรต้องแม่น คือมันเป็น ต้องใช้ ดาบที่มันแบบว่าแบบ อ๋อ ต้องฝึกดาบเยอะๆให้มันเข้าเป้าได้อะ ลองเตะดู เตะได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เตะไม่ได้อะ เตะ หนูเตะไม่ได้ คุณพี่ หนูเตะไม่ได้ คือเราต้องแม่นเรื่องดาบนะ ถ้าไม่แม่นเรื่องดาบนี่คือเราจะเล่นเกมนี้ไม่ได้ ถือว่าเราจะยาก คือเป็นเราอ่ะ ก็คิดว่ายากเหมือนกัน คือยากจริงๆ ยังไงก็ยาก ขนาดคน เล็งแม่นแล้วนะ มันยังตายอ่ะ คือมันต้องเล็งที่หัว เล็งที่ ส่วนจุดอ่อนของเกมนี้แบบว่าแบบ ให้เข้าร่างกายให้ได้อ่ะ งงเวงงงแช งงแวงงงแช <laughs> นี่คนเดิมอีกแล้วอ่ะ ก็เรามีเกมนึงนะที่เราจะแนะนำด้วย เป็นการฝึกหน่อย แต่ว่าอันเนี้ย มันอันนี้ อันต่อไปอ่ะ มันจะ easy กว่าสิ่งนี้เนาะ คืออันเนี้ย คือมันเป็นดาบคาตานะเนาะ แล้วก็เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนดาบนะ ถ้าเราไม่อยากใช้ดาบอันนี้แล้ว อ่ะ สมมุติเลยนะ สมมุติเลยนะ อู้ขอสู้ก่อน <gasps> โอ้ my god ตายอีกแล้ว โอ้ อายมากเลยนะ อับอายขายหน้ามาก <laughs> คือพอเวลาเล่นจริงๆอะเล่นจริงๆนะ คือแม่นตลอดเลย <laughs> คือแบบ ตีได้ตลอดอะ ทำไมทีนี้มันไม่ได้วะเนี่ย ก็วิธีการเปลี่ยนดาบก็คือไปที่ waterfall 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 นะ ไปที่สถานที่ waterfall เดี๋ยวไปทางนี้กัน โอเค สงสัยนะ โอเค waterfall มาถึงแล้ว ก็กระเถิบไปนิดนึงเนาะ กระเถิบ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  โอเค อันนี้เห็นรูปปั้นตรงนี้ไหมครับ กดอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนแล้วคาตานะมาแล้วชาวิง ดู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  อ๋อเราถือดาบก่อนเหรอ โอ้ก็ถึงว่า เล่นไม่ได้ โอ้ ก็วิธีการกลับไปที่ล็อบบี้นะ easy มากนะ คือการไปเห็นศาลเจ้าตรงนี้ไหม ตอนที่เราจะมาที่ตรงนี้เนาะ ก็กด E เข้าไปเหมือนเดิมเลย ไป อย่างนี้ แล้วก็จะมาได้เนาะ อู้ยคนนี้ VIP แฮะ ก็บางคนสามารถมี VIP น่าจะซื้อ game pass แล้วแหละ อันนี้ game pass นะ อันนี้ game pass โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เรามาเริ่มกับเกมอื่นกันก่อนนะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ไปกันเลย 1 2 3 ไปคุณผู้ชมนะครับ เกมนี้นี่แหละครับ ที่เรากำลังจะพูดถึงกันอยู่ นั่นก็คือ Be a Parkour Ninja search หาเล่นได้นั่นเอง นะ ก็ search ไปเลยนะ Be a Parkour Ninja แต่ว่า Be a Parkour ไม่ได้นะ ถ้า search แค่นั้น คือมันจะขึ้นแต่ parkour ต้องมีนินจาด้วย จะบอกให้นะ โอเค ถ้างั้นเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่านะ โอเค เล่นกันดูสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว พอละ <laughs> โอเค คอจะแตกอยู่แล้ว โอเค ทางมันเริ่มกันเลย กด play ไป คือการกด space bar 2ทีเนี่ย จะเป็นการกระโดด double jump นะ แล้วถ้าเราอยากปีนกำแพงแล้วก็ double jump ไปเลย คลิกคลิกไปเรื่อยๆ อ่ะ กด space bar นะ อย่างนี้ อ่ะ หวังว่าไม่ได้ยินเสียงหรือได้ยินเสียงนะ โอเค ต่อมา โอ้ลกลุงลังมาก โอ้ โอ้ ต้องหลบให้ทันนะครับ คือเกมเนี้ยมันมีความว่องไวมาก โคตรต้องว่องไว แต่ว่าก็มีความยากของมันแหละ <laughs> ก็ ไม่ค่อยได้อัดเกมนี้เลยเนาะ โอ้ยไม่ได้สักคนเลยอะหนีกันจังเลยเนี่ย โอ้ยเองเอ้ยไอกระสุนนี่มัน โอ้ย คือกระสุนนะเนี่ย มันเราเขามีให้เราเนาะ เป็นดาบอู้ โอ้ my god คือถ้าเราตก map เนี่ยจะเป็นการ kill ของคนอื่นนะ เป็นการตกการ kill ของคนอื่น โอ้ โอ้ my god ต้องฆ่าให้ได้สักคนแล้วแหละ เอ้ย ได้แล้ว <gasps> คือถ้าเรา kill ได้สักคนหนึ่งมันจะขึ้นแถบสีฟ้าๆตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเราตายเนี่ย มันจะขึ้นไอ้แถบสีแดงๆแบบเมื่อกี้เนาะ โอเค แล้วพอเราตายทุกทีนะ มันจะมีให้เรากด play ก็เดี๋ยวมาสอนกันอีกทีว่าใช้ยังไงอะไรยังไง โอเค ถ้าเราเจอคนวิ่งแบบนี้ไป <laughs> คือเขาตัวกระสุนเนี่ย มันจะคอยแบบว่าหลบไปอยู่ที่สูงๆเนาะ เพื่อเป็นการแบบว่ามองเห็นได้ชัดขึ้น แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้อะไรขึ้นเนาะ คือแนะนำว่า โอ้ คือแนะนำว่าอย่าไปขึ้นที่สูงกับแบบนี้ แบบนี้จะบอกให้นะครับว่า ไม่ดี ใช่ไม่ดี ขึ้นที่สูงของแมปที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ไม่ดีนะ การขึ้นที่สูงของไอเจ้าตัวแมปเนี่ยแค่แมปนี้นะ มันจะไม่ดีเท่าไหร่ในการยิงนะ แนะนำเลย เพราะว่า มันไม่มีพุ่มไม้ ไม่มีต้นไม้อะไรเลย ต้องขึ้นที่สูงแบบนี้อย่างเดียว หรือไม่ก็ตรงโน้น เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นที่ตรงนู้นเนาะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนะ อ้ายโอ้ โอ้ โดนโจมตีแน่ โอ้ my god โอ้ โอ้ my god เละเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ ก็มาปิดคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ ก็สำหรับวันนี้ตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมลงไปเล่นกันเลยเนาะ ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ